แพทโพสต์โสดอีกแล้วตำรวจหนุ่มซื้อดอกไม้ง้อ กลายเป็นว่าโสดของนักแสดงสาวแพทณปภาตันตระกูลจะเชื่อไม่ได้ซะแล้ว เมื่อล่าสุดแพทณปภาก็ได้ลิปซิงค์คำพูดเมื่อมีคนถามว่าผมยาวหรือผมสั้น ซึ่งคำตอบที่ได้คือผมโสดครับ พร้อมเขียนแคปชั่นทิ้งท้าย ผมไม่ตรงแต่ผมโสดครับ งานนี้หวานใจตำรวจหนุ่มนายณภัทรได้เข้ามาเห็นก็รีบตรงเข้ามาคอมเมนต์ทันทีว่า ดื้อนะ รวมถึงใน ไอ จี Story ของฝ่ายชายก็ลงรูปที่หอบช่อดอกไม้ไปให้ถึงหน้าบ้าน ไม่รู้ว่าเนื่องในวันพิเศษอะไร หรือสาวแพทงอนอีก แต่ที่แน่ๆทั้งคู่ยัง in love และไม่ได้โสดอย่างที่สาวแพทลิปซิงค์นะจ๊ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ